สันติสุขที่ปลายด้ามขวานในชื่อตอนว่าใฝ่ความดีวิถีรอมฎอนค่ะ
นั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
รายงานพิเศษวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีมุสลิมชุมชนตลาดเก่าจังหวัดยะลาในช่วงของเดือนรอมฎอนที่คลาคล่ำไปด้วยพี่น้องมุสลิมต่างออกมาจับจ่ายซื้อของเพื่อไปละศีลอดค่ะ
สันติสุขร่มเย็นงดงามสันติสุขคือความปรารถนาของทุกฝ่าย
รอมฎอนเดือนอันประเสริฐ เป็นเดือนที่มุสลิมต้องถือศีลอด
เพียงแต่พบกันด้วยใจใครเข้าใจ
และต้องปฏิบัติเพราะเป็นศาสนบัญญัติ ให้อดทนต่อสิ่งรอบตัว
จะเห็นใจ
เป็นเดือนที่จูงใจให้มุสลิมผู้ศรัทธา
ประสานให้เป็นหนึ่งเดียวเราจะเก็บเกี่ยวสันติสุขคืนได้
ทำความดีให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดือนอื่นๆ ซึ่งเช่นเดียวกับพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เหนือจังหวัดชายแดนภาคใต้จงร่วมกันสานใจ
ในแต่ละวันของการถือศีลอด พี่น้องมุสลิมจะต้องตื่นขึ้นมาทานอาหารโซฮรตอนเช้าตรู่ก่อนละหมาดซุบฮี
สู่สันติ สานใจ สู่สันติ มาร่วมสานใจ
เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น
สู่สันติ
สัญญาณแห่งการถือศีลได้เริ่มต้นสิ่งที่มุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติคือการงดอาหาร
สานใจ สู่สันติ จงร่วมสานใจ
และเครื่องดื่มทุกชนิดสำรวมทั้งกายและวาจา
สู่สันติ เพื่อนำทางไปสู่ความเจริญนำความร่มเย็น
ละเว้นสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง กระทำแต่สิ่งที่ดีงาม
มาสู่ภาคใต้
ส่งเสริมให้อ่านอัลกุรอาน
ดินแดนดามขวานของคนไทยที่ไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนา
บริจาคทานและใจ ที่จดจ่ออยู่กับอิบาดัต โดยในช่วงเช้า พี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่จะอยู่ในอาคารบ้านเรือน และเริ่มทยอยออกมาหาซื้ออาหาร ซึ่งชุมชนตลาดเก่าเป็นอีกแหล่งอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลา ยิ่งในช่วงเดือนรอมฎอน จะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมมาเลือกซื้ออาหารเพื่อละศีลอดกันในช่วงพระอาทิตย์ตกดินก่อนละหมาดมักริบ
ช่วงรอมฎอนนี้เราให้ความสำคัญกับอ่านอัลอัลกุรอานมากกว่า กลางคืนก็ถ้าถ้าเปิดฟอซอเสร็จก็ไปละหมาดตราแวะกลับมาก็อ่านอัลกุรอานนิดนึง ก็จะคุยเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับรอมฎอนกับสามีอะไรอย่างเงี้ย
ผมฝากเป็นข้อคิดนิดหนึ่งว่าเดือนรอมฎอนมันมีมาทุกปีแต่สำหรับเรา อัลลอฮ์จะเอากลับไปวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีใครทราบเพราะฉะนั้นในเมื่อเดือนนี้มาถึงอัลลอฮ์ให้การ์ดทองให้กับเราเต็มที่ก็ให้เราจงตักตวงเอากุศลผลบุญให้มากเท่าที่จะมากได้เพื่อพระเจ้าที่ตอบแทนคุณงามความดีให้กับเราครับ
เสียงอาซานเชิญชวนให้ปฏิบัติละหมาดหลังจากละศีลอด แต่สิ่งที่พิเศษมีเฉพาะในเดือนรอมฎอน คือการละหมาดตะรอเวะห์ซึ่งเพิ่มเติมจากการละหมาดห้าเวลาในแต่ละวัน เป็นการเพิ่มบุญและไถ่ถอนบาปต่างๆที่ผ่านมา ซึ่งมุสลิมจะไปร่วมละหมาดยังมัสยิดใกล้บ้าน โดยเฉพาะสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ที่พี่น้องมุสลิมจะร่วมกันทำเอฟติกาฟเก็บกักตัวอยู่กับมัสยิด และขยันหมั่นเพียรประกอบอิบาดัต เพื่อรอคอยคืนไลลาตุลกอดัรหรืออัลกอดัรซึ่งเป็นคืนอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิริมงคล ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเยือนในค่ำคืนไหน อัลกอดัรจึงเป็นความดีงามที่จูงใจให้พี่น้องชาวมุสลิมร่วมกันประกอบอิบาดัตตลอดทั้งเดือนรอมฎอน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน